จะได้มาภาษาญี่ปุ่นพร้อมเสิร์ฟมาแล้วค่ะ พบกับเซไตอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับซีรีส์ของการฝึกท่องคำศัพท์นะคะ ตอนนี้เราอยู่ในซีรีส์ของการท่องคำศัพท์ภาษาญี่ปุ่นกลุ่มหนึ่งที่เขาเรียกว่าคำคุณศัพท์อินะคะสำหรับซีรีส์นี้จะมีทั้งหมด 10 episode ด้วยกัน ซึ่งวันนี้เราเดินทางมาถึง episode ที่ 10 แล้วนะคะ คราวนี้ก่อนที่จะไป episode สุดท้ายนะ เดี๋ยวขอทวน 2 episode ก่อนหน้านะคะ ก็คือคำคุณศัพท์อิ เราเรียนไปแล้วทั้งหมดเท่าไหร่นะ 140 คำนะคะ ใครที่ยังไม่ได้เรียนนะคะ หรือว่ายังไม่ได้เข้าไปดู episode เก่าๆนะคะ ก็คือ episode ที่ 1 ถึง episode ที่ 7 นะคะ เราจะได้ทั้งหมด 140 คำนะคะ แล้วก็มี episode เสริมให้คือ 8 กับ 9 นะคะ ก็คือการสร้างคำ adjective อินะคะ หรือว่าคำคุณศัพท์อิจากการใช้ pattern ไวยากรณ์ตัวนี้นะคะ ทวนอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะคะ ก็คือเอาคำนามมาวางตรงนี้นะคะ แล้วก็ใส่เสียงอุ๊ปอยอุ๊ปอยเข้าไปนะคะ จะทำให้กลายเป็นคำศัพท์ใหม่นะคะ ก็คือคำศัพท์ตัวนี้นะคะ จะแปลงร่างกลายเป็นคำคุณศัพท์อินั่นเองนะคะ อันนี้คือ pattern ที่ 1 ที่แบบเราสามารถสร้างคำคุณศัพท์ได้เยอะแยะมากมายนะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีการต่อยอดคำศัพท์อีกอย่างหนึ่งนะ ใครยังไม่ดูกลับไปดู episode ที่เท่าไหร่เอ่ย 8 นะคะ กลับไปทวนนะจ๊ะ แล้วก็ episode ที่ 9 ล่าสุดก็คือเมื่อวานก่อนนะคะ ก็คือเป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะ ในการสร้างคำคุณศัพท์อิ แต่คราวนี้เราเอาคำคุณศัพท์อิมาวางข้างหน้า แล้วก็ต่อด้วยเสียงอึบป้อยอึบป้อยเหมือนกันนะ แต่อย่าลืมตัดอิตัวนี้ทิ้งไปนะคะ ก็จะกลายเป็นคำคุณศัพท์อีกตัวหนึ่งซึ่งมีความหมายเปลี่ยนไปนัยยะเปลี่ยนแปลงไปนะคะ ไม่เหมือนเดิมนะจ๊ะ เราไม่เฉลย เพราะว่าอยากให้ทุกคนย้อนกลับไปดูที่ episode ที่เท่าไหร่นะคะ 9 นั่นเองนะจ๊ะอ่ะไม่พูดพร่ำทำเพลงค่ะ เราจะมาต่อที่ episode สุดท้ายของซีรีส์คำคุณศัพท์อินะคะ ก็คือ episode ที่ 10 ค่ะ เหมือนเดิมค่ะเซย้ำเสมอนะคะ การเรียนภาษาเนาะมันมีอะไรที่เราต้องเรียนเยอะแยะมากมาย เพราะฉะนั้นค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่ะ เล็กๆน้อยๆนะทำวันละนิดวันละหน่อย แต่ว่าเน้นการสม่ำเสมอ เน้นความสม่ำเสมอนะคะ เราอาจจะท่องคำศัพท์วันละ1ถึง3คำก็ได้นะคะ หรือว่าใครบอกว่ามันน้อยไปค่ะเซ จะเอา3ถึง5คำก็ได้นะคะ แต่สิ่งที่สำคัญคือเราต้องทำทุกวันนะเนี่ย ตรงเนี้ยเน้นความสม่ำเสมอทุกวันทุกวันทุกวันแบบนี้นะ ก็จะดีเยี่ยมที่สุดเลยนะคะอ่ะไปต่อค่ะ วันนี้สิ่งที่เราจะเรียนรู้กันก็คือเป็นการแปลงร่างนะคะ ทุกคนดูตรงนี้ค่ะ การแปลงร่างจากไวยากรณ์บางตัวนะคะ จะสามารถสร้างเป็นคำศัพท์ใหม่ ซึ่งไอ้คำศัพท์ที่ได้นั้นจะกลายเป็นคำคุณศัพท์อิหรือว่า adjective อิได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะวันนี้เรามีทั้งหมดกี่ตัวอย่างเนี่ย1 2 3 4 4ตัวอย่างนะจ๊ะเรามีทั้งหมด4ตัวอย่างนะคะดูจากตัวอย่างแรกค่ะ ก่อนอื่นนะคะเราจะต้องรู้คำศัพท์ก่อนนะคะคำศัพท์ตัวนี้นะ กลุ่มนี้เนาะข้างหน้าเนี่ยเห็นเปล่าตัวหน้าตามันคล้ายๆกันเห็นไหมเอ่ยเห็นไหมเอ่ย หน้าตามันคล้ายๆกันนะตัวนี้มาจากรากศัพท์คำเดียวกันคำว่า อะไรเอ่ยมีใครอ่านออกบ้าง เดี๋ยวเขียนให้นะเดี๋ยวตัวนี้มันจะหายไปนะตัว ทา เบ รุ นะรุทำไมรุเซต้องมีรอเรือไม่ต้องมีรอเรือนะคะทุกคนเซออกเสียงผิดนะคะ ทาเบ รุ เดี๋ยวนะขอเปลี่ยนสีนิดนึง ขอเปลี่ยนสีนิดนึงสีมันแบบ สีมันมองไม่เห็น อ่ะเอาเห็นกันมานิดนึงไหม เห็นนิดนึงไหมเปลี่ยนอีกสีหนึ่ง สีเขียวก็ไม่เห็นจ้ะสีอะไรดีสีอะไรดี อ่ะสีน้ำเงินนิดนึงแล้วกันโอเคเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินเนาะอ่ะตัวทาเบรุตัวนี้นะคะแปลว่าอะไรแปลว่าอะไรนะคะแปลว่ากินหรือว่าทานเนาะ กินหรือรับประทานนั่นแหละนะจ๊ะคราวนี้เราจะเอาคำทาเบรุตัวนี้นะตัวทาเบรุตัวนี้นะมาใช้ในการ มันคือไวยากรณ์อย่างหนึ่งนะคะแล้วไอ้ไวยากรณ์อย่างนั้นพอมันเปลี่ยนปุ๊บมันจะกลายเป็นคำศัพท์ใหม่ซึ่งเป็น adjective อีกนะเราไปดูที่เลขหนึ่งค่ะตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ ทาเบรุเปลี่ยนเป็น ขอเปลี่ยนสีนิดนึงถ้างั้นเราจะมองไม่เห็นนะจ๊ะทุกคน สีน้ำเงินโอเค ทาเบรุ ตัวรุตัดลุทิ้งนะคะ เปลี่ยนไปนะฮะตัดลุทิ้งนะแล้วก็เติมตึงนึงตึงนึงยาซี่เข้าไปเติมคำว่ายาซี่เข้าไปนะจริงๆเมื่อกี้เซไตบอกว่าเซโต พูดชื่อตัวเองก็พูดผิดนี่นะจริงๆเซไตบอกว่าตัดรู้ทิ้งแต่จริงๆมันไม่ใช่การตัดรู้นะคะทุกคนมันคือ pattern นี้ค่ะทุกคนถ้าใครเรียนไวยากรณ์แล้วนะคะถ้าใครเรียนไวยากรณ์แล้วเนาะมันจะมี pattern หนึ่งคือ verb รูป ます นะคะทาเบรุเวลาเปลี่ยนเป็น ます มันจะเป็นอะไรนะ ทาเบ ます แบบนี้ใช่ปะเราจะตัดตัว ます ตัวนี้ทิ้งไปนะใครที่ยังไม่ได้เรียนฮิรางานะต้องขออภัยด้วยสำหรับคลิปนี้นะจ๊ะ ทา อุ้ยเขียนผิดแป๊บหนึ่งทาเบรุนะคะเปลี่ยนแปลงร่างเป็นทาเบ มัสแบบนี้ตัดมัสทิ้งไปมันก็จะเหลือแค่ทาเบทาเบก็คือตัวทาเบตัวนี้เท่านั้นถูกไหม พอทาเบปุ๊บก็มาต่อด้วยเสียงยาซุยมันจะเป็นการแปลงร่างอย่างหนึ่งซึ่งเป็นเชิงไวยากรณ์นะคะ จะมีความหมายว่า อะไรเอ่ย อะไรเอ่ย 安い安いถ้า安いเฉยๆมันแปลว่าอะไรนะ แปลว่าถูกเลยประมาณนี้ใช่ปะแต่อันเนี้ยมันก็ ไม่ได้เกี่ยวกับไอ้安いตัวนั้นหรอกนะฮะแต่ว่าแค่บอกว่าเสียงมันเหมือนกันอะไรประมาณนี้เนาะ食べやすいนะคะตัว pattern นี้ pattern ข้อหนึ่งนะจะมีความหมายว่าง่ายที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งก็คือง่ายที่จะทำกิริยาหรือ verb ตัวนั้นๆ เมื่อกี้食べるแปลว่าอะไร食べるแปลว่ากินถูกไหมมองไม่เห็นเหรอ เดี๋ยวขอย้ายตรงนี้มานิดนึง食べるแปลว่ากิน เปลี่ยนสี 食べるแปลว่ากินหรือทานถูกไหม นั่นหมายความว่าถ้าเราเปลี่ยนเป็น pattern 食べやすいปุ๊บมันจะแปลว่าอะไร ง่ายที่จะกินหรือง่ายที่จะทาน ถ้าแปลไทยเป็นไทยอีกทีมันก็คืออะไร กินง่าย ทานง่ายอะไรประมาณนี้นะ ยกตัวอย่างเช่น เจจะพูดถึงอันนี้ตลอดเลยเวลาคุยเรื่องนี้คือผัดไทยเนาะ ผัดไทยเนี่ยมันเป็นอาหารที่คนญี่ปุ่นเขา食べやすいก็คือคนญี่ปุ่นมองว่าผัดไทยคือมันกินง่ายมันแบบมันก็รสชาติใกล้เคียงญี่ปุ่นนิดนึงอะไรประมาณนี้ก็สำหรับคนญี่ปุ่นก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบเป็นเมนูที่กินง่ายก็จะเป็น食べやすいนะก็คือตัวนี้食べやすいแบบนี้นั่นเองนะจ๊ะคราวนี้เดี๋ยวนะเซขออนุญาตเปลี่ยนสีให้มันแบบเข้มขึ้นกว่าเดิมอีกนิดนึง มันเข้มได้แค่นี้ค่ะ ทุกคนมันเข้มได้แค่นี้โอเคโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะกลับมากลับมา อันนี้คือ pattern ที่1นะคะเราจบไปแล้วเนาะเราไปต่อที่ pattern ที่2บ้างนะคะ pattern ที่2นะเปลี่ยนจากอะไรเอ่ย เปลี่ยนจากเมื่อกี้安いเปลี่ยนเป็นにくいในขณะที่โอ้ยแป๊บหนึ่งเปลี่ยนเป็นにくいในขณะที่ข้างหน้า pattern เดิมนะคะก็คืออะไรเอ่ย ก็คือ verb ます นะ ตัด ます ทิ้งนะผันกริยาเป็น verb ます รูป ます form ก่อนนะ แล้วก็ตัดไอตัวข้างหลังคือตัด ます ทิ้งนะจาก食べるเปลี่ยนเป็น食べますก็ตัด ます ทิ้งก็จะเป็น食べ食べนะ โอเค แล้วก็ต่อด้วยเสียงにくいก็จะเป็น食べにくい食べにくいซึ่งคำนี้นะ pattern นี้ความหมาย ตรงกันข้ามกับข้างบนค่ะ ก็คือความหมายไม่เหมือนกันตรงกันข้ามกันนะ เมื่อกี้บอกว่าง่ายที่จะทำไมที่จะกินก็คือกินง่าย อันนี้ก็จะยากที่จะอะไร ยากที่จะกินก็คือทำไม กินยากนั่นเองนะคะ食べにくいยกตัวอย่างเช่นส้มตำปูปลาร้าเงี้ยสำหรับคนญี่ปุ่นแล้วมัน食べにくいมากเลยอะ คือแบบ คือมันมีกลิ่นแล้วเขาก็ไม่คุ้นเคย แล้วเขาก็กินแบบกินปูไม่ได้อะไรประมาณเนี้ยมันก็แบบ食べにくいกินยากว่ะ อันนี้กินไม่ได้นะกับอะไรที่มันแบบเขาเรียกอะไรนะที่มันจะต้องใช้ความพยายามในการกินกินอะยกตัวอย่างเช่นสมมติต้องกินมังคุด คนญี่ปุ่นกินมังคุดอาจจะกินลำบากเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะโอ้มันแกะไม่ได้ คือเขาไม่สามารถแกะมังคุดบางทีแกะออกมาก็เละเต็มมือเลยอะไรแบบนี้นะ ก็คือมันกินยากอ่ะ มันคือกว่าจะได้กินมันยากอะไรอย่างนี้เนาะ ก็จะเป็น食べにくいแบบนี้นั่นเองนะจ๊ะสองแล้วนะ เราได้สองแล้วนะจ๊ะไปต่อที่ grammar อีกตัวหนึ่งตัวที่สามนะ เปลี่ยนยังไง รูปเหมือนเดิมค่ะ ทุกคนค่ะสังเกตดีๆนะ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเป็น verb ますตัด ます ทิ้งหมดเลย รวมถึงคำที่ 3 ก็ตัด ます ทิ้งนะคะ เป็น verb รูป ます แต่ตัด ます ทิ้ง แล้วก็ใส่เสียงเพิ่มเข้าไปก็คือเสียงใต้นะ เสียงใต้นะคะเห็นเปล่าข้างหน้าเนี่ยเหมือนกัน ตรงนี้เสียงใต้ใต้ไม่ใช่อีใต้นะคะ แต่ว่าเสียงอันนั้นแหละนะคะใต้ใต้นะคะ ทาเบะตัด ます ทิ้งนะ ทาเบมัสตัด ます ทิ้งก็จะกลายเป็นทาเบไต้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 นะไอ้ใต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 ้เนี่ยมันจะแปลว่าอยากค่ะ อยากทำอะไร ข้างหน้ามันเป็น verb อะไรก็เป็นอยากอันนั้นนั่นแหละ ข้างหน้ามันแปลว่ากิน เพราะฉะนั้นทาเบไต้ก็อยากกิน อิคิไต้อิคุแปลว่าไป เปลี่ยนเป็นอิคิมัสตัดมัสทิ้งเป็นอิคิอิคิไต้ก็อยากไปเนาะนิฮอนนิอิคิไต้อยากไปญี่ปุ่นแบบนี้นะคะ โอเคไวยากรณ์อีกตัวตัวสุดท้ายนะคะ ตัวที่4นะคะ ตัวที่4นะคะ จริงๆมันมาจากข้างบนนะคะ ตัวที่4มันก็คือทาเบแล้วก็อันเนี้ยมันคือรูปปฏิเสธของไต้นะคะทาเบไต้คือด้วยความที่ทุกคนคะขออีกนิดนึงนะคะ ทั้ง 1 2 แล้วก็ 3 เนี่ย สุดท้ายมันจะกลายเป็นคำอะไรเอ่ยคำคุณศัพท์อิหมดเลยนะคะพอมันเปลี่ยนคือมันแปลงร่างตามไวยากรณ์ที่เซแชร์เนี่ย ทั้ง 3 อันน่ะสุดท้ายคำศัพท์ที่ได้มันจะกลายเป็นคำคุณศัพท์อินะคะ เป็นคำใหม่ที่เป็นคำคุณศัพท์อิที่มีนัยยะเชิงของไวยากรณ์เข้าไปอยู่ในนั้นนะเสร็จปุ๊บพอมันเป็นคุณศัพท์อิค่ะไอตัวข้างล่างเนี่ยค่ะ เลข3เนี่ย มันก็สามารถเปลี่ยนได้ไง คืออิเนี่ย adjective อิเราแปลงร่างให้เป็นคำปฏิเสธ ก็ด้วยการเปลี่ยนเสียงเป็นอะไรนะ อย่างเช่นคำว่าอุไมเปลี่ยนเป็นอุมะคุไนเนาะเปลี่ยนสระอิเป็นคุไนคุไนคุไนเพราะฉะนั้นไอตัวทาเบไต้ก็แค่เปลี่ยนไต้เป็นตะคุไนแค่นั้นเองนะ เห็นตะมาเหมือนเดิมเนาะตะตะตัดอิตรงนี้ทิ้งไปเปลี่ยนเป็นคุไนก็เป็นทาเบตาคุไนทาเบตาคุไนก็กลายเป็นคำคุณศัพท์อีกทีนึง ซึ่งเป็นการซ้อนกันหลายชั้นมากเลยนะ ก็จะแปลว่าอะไรนะทาเบต้แปลว่าอยากกินทาเบตาคุไนก็ไม่อยากกินนั่นเองนะจ๊ะ จบไหมจบไหมจบที่ไม่อยากกินนะ สุดท้ายทวนอีกครั้งหนึ่งวันนี้จริง ๆ มันมี 4 ไวยากรณ์ซ้อนอยู่ในนี้เลยนะ 4 ไวยากรณ์ซ้อนอยู่ในนี้เลยนะ เพียงแต่ว่าทั้ง 4 ไวยากรณ์นี้นะคะ มาจากตัวคำกริยาก็คือตัว verb เนาะ verb รูป verb ตัวนี้เนาะรูป ます ตัด ます ทิ้ง แล้วก็ต่อด้วยต่อท้าย ต่อท้าย กลายเป็นคำศัพท์ใหม่ที่มีความหมายใหม่ตามไวยากรณ์นั้นๆ แล้วคำศัพท์ต่างๆเหล่านี้นะทั้ง 4 คำศัพท์เนี่ยจะกลายเป็นอะไรนะ กลายเป็น adjective อีกทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะกินง่ายกินยากอยากกินไม่อยากกินนะ สุดท้ายไอ้คำนั้นๆที่มาท่อนๆแบบเนี้ย มันจะกลายเป็นคำคุณศัพท์อิ ทุกคนจะงงว่า อ้าวแล้วไงคะเซไตเป็นคุณศัพท์อิแล้วไง แล้วไงล่ะ ก็พอมันเป็นคำคุณศัพท์อิคำใหม่ปุ๊บ เวลาที่มันจะไปผันตามไวยากรณ์ตัวอื่น มันก็จะไปผันตามหลัก คุณศัพท์อินั่นเองนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็น intro เบาๆ ทิ้งทวนนะ ตอนท้ายนิดนึงที่เสริมเป็นเรื่องของไวยากรณ์เนาะสำหรับใครที่อยากเรียนภาษาญี่ปุ่นลึกๆ ยังไงมันก็ต้องค่อยๆต่อยอดไวยากรณ์ไปอยู่แล้วนะคะ จริงๆวันนี้ถ้าเกิดใครได้หลักการนะ ได้ไวยากรณ์ตั้ง 4 ตัวเนี่ยนะคะ แค่คลิปเดียวคลิปคุณศัพท์อิแค่นี้ได้ไวยากรณ์ไปตั้ง 4 ตัวเนี่ยเป็นของแถมนะจ๊ะ ก็ถือว่าจบสำหรับ episode ที่เท่าไหร่เอ่ย episode ที่ 10 อย่างเป็นทางการแต่ episode หน้าเราจะเรียนเรื่องอะไรดี ซีรีส์หน้าเราจะเรียนเรื่องอะไรดีคะทุกคน ซีรีส์หน้าเดี๋ยวจะมีคำศัพท์มา อีกเยอะแยะมากมายนะ ก็มาถึงตอนนี้ก็ต้องขอกล่าวว่าโอสการเรซามะโอสการเรซามะคือขอบคุณทุกคนมากๆสำหรับความพยายามอย่างยิ่งยวดนะที่อยู่กับเซไตมาตลอดกี่ episode อะ10 episode ด้วยกันนะคะทุกคนสำหรับซีรีส์ของคำศัพท์ภาษาญี่ปุ่นที่เป็นกลุ่มของคำคุณศัพท์อินะคะ อย่าลืมนะคะ ปรบมือรัวๆนะให้หัวใจตัวเองหรือว่าใครจะพาตัวเองไปกินอาหารอร่อยๆเป็นการตอบแทนที่หุยอุตส่าห์ดูคลิปเซไต่มาได้ถึง 10 episode เนี่ย 10 episode ได้เท่าไหร่ ได้ 140 คำบวกๆนะ น่าจะเกือบๆ160 คำแหละเอาเข้าจริงๆนะ แล้วก็รวมถึงได้ไวยากรณ์ระหว่างทางอีกตั้ง 4-5 ตัวเนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้น episode นี้โคตรคุ้มนะ ซีรีส์นี้คุ้มมากๆ 10 episode เองนะคะ ใครที่ฟังครั้งเดียวแล้วยังแบบ ฟังแล้วไม่มันจำไม่ได้จริงๆอะเซนะคะ ฟังไหลๆไปก็ได้ค่ะ แล้วก็พยายามมีหลักในการจำเนาะอย่าจำเยอะนะคะ1 episode ของเซจะมีคำศัพท์ประมาณ 20 คำนะ ไม่ต้องจำทั้งหมด เราอาจจะใช้ 20 คำนั้น เอ้ย 20 คำนี้ฉันจะจำสัปดาห์นี้แล้วกันอย่างเงี้ย เราก็ปล่อยให้มันไหลตอนเช้าระหว่างอาบน้ำก็ได้นะ ฟังทุกเช้าทุกเช้าทุกเช้าคลิปเดิมนะคะ ย้ำให้ดูคลิปเดิมไปเรื่อยๆก่อน แล้วเราจะค่อยๆซึมเองนะจ๊ะ โอเค แล้วเจอกันใหม่กับซีรีส์ถัดๆไปนะจ๊ะ แล้วก็ยังไงเดือนถัดๆไปเนี่ยได้เรียนในเรื่องของคันจิกับไวยากรณ์ตามมาแน่ๆค่ะ ใครสนใจภาษาญี่ปุ่นพร้อมเสิร์ฟนะ เรียนรู้ไปด้วยกัน เราจะคว้า N5 ไปครอบครองด้วยกันสำหรับปีนี้นะจ๊ะそれではบ๊ายบาย ไปแล้วค่ะทุกคน